มาลุยกันต่อดีกว่านะครับ student ครับเรียนกันลูกๆนะครับเรียนกันนะครับก็เข้าสู่บทต่อไปนะครับเร่งด่วนนะครับสู้ๆอย่าเพิ่งท้ออีกนิดเดียว <laughs> จะหลับแล้วนะครับลูกไม่ใช่ลูกอีกนิดเดียวจะหมดแล้วนะครับ ก็ดูต่อดอตู ดูกันดันครูดูเลยครับนะครับบทนี้เป็นเรื่องสมการเชิงเส้น เชิงเส้น สองตัวแปร โอเคไหม ก็ สำคัญโคตรนะคะก็จริงๆก็พูดว่าสำคัญทุกบทนะคะลูก แต่บทนี้สำคัญจริงๆจริงๆก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งโอเคไหมทุกบทเลยนะคะลูกแต่บทนี้สำคัญมากจริงนะคะ มันเป็นบทที่ ใช้เรียนต่อม.ปลายด้วย เป็นทักษะพื้นฐานสำคัญซึ่ง เด็กม.ต้นหลายคนก็ยังทำไม่เป็น เพราะแล้วพอขึ้นม.ปลายมันก็ยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่เพราะว่าความรู้ส่วนนี้ใช้ในทุกข้อในการแก้โจทย์เลขเลย เนี่ยความรู้ส่วนนี้เลยเขาเรียกว่าการแก้สมการ เชิงเส้นสองตัวแปร โอเคไหม ก็จะมีโจทย์อยู่สามแบบเบาๆแบบแรกก่อนแบบแรกก่อนง่ายเลยง่ายเลยสัมประสิทธิ์เท่า อ่าสัมประสิทธิ์เท่าครับ สัมประสิทธิ์เท่าหมายความว่าถ้าหนูแหกตาดูโจทย์ครับ ถ้าหนูแหกตาเห็นว่าสัมประสิทธิ์มันเท่ากัน หมายความว่าตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรมันเท่ากัน และเครื่องหมายเหมือนกันด้วย เครื่องหมายต้องเหมือนนะ เครื่องหมายเหมือนหมายความว่าเป็นบวกทั้งคู่ หรือลบทั้งคู่ โจทย์ส่วนนี้จับทำโดยแก้โดยแก้โดย หนูต้องเอาสมการลบกันลูก นี่เลยลูก หนูต้องแก้โดยสมการลบกัน นะคะ เห็นโจทย์แบบนี้แก้โดยการเอาสมการลบกัน ครูแก้ให้ดู ง่ายๆเบาๆเห็นแบบนี้หนูสังเกตก่อนอันดับแรกสังเกตก่อนว่าเฮ้ยสัมประสิทธิ์เท่ากันไหมอันนี้มันเท่าชัดเจนเพราะตัวเลขหน้า x เป็นตัวเลขเดียวกันเลย เครื่องหมายเหมือนกันด้วยแก้โดยการลบกันครับเอาหนึ่งลบสองลบ เอาอะไรลบกันก็ได้ ทีละตัวเลยครับ x ลบ x หาย สอง y ลบ y เหลือ y เดียว เหมือนสองลบหนึ่งเหลือ y เดียว ห้าลบสามเหลือสอง โอเคไหมง่ายๆเลยนะคะ พอเราได้ค่า y ปั๊บแทนสักสมการหนึ่งสมการไหนก็ได้ครับเพื่อจะแก้หาอีกตัวแปรครับสมมุติครูแทนในสอง x บวก y ได้สาม หนูรู้แล้ว y เป็นสองแทนลงไป เห็นไหมแทน y เป็นสองลงไป มันจะย้ายข้างแก้หา x ได้ครับย้ายบวกสองไปลบที่สามกลายเป็น x ได้หนึ่งครับเรียบร้อยครับคำตอบสมการคือ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองนี่คือคำตอบครับ เขาก็จะนิยมเขียนคำตอบในรูปแบบคู่อันดับนะครับคู่อันดับนี้ก็คือ x กับ y เนาะเขาเรียกว่าคำตอบ อ่า ประมาณนี้ก็คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นสองนี่คือแบบแรกก่อนนะคะอันดับแรกก็ต้องดูก่อนดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหนนะคะลูกก็จะมีอยู่สามแบบเบาๆนะครับแต่ความเข้าใจนะถ้าเข้าใจได้เรื่องนี้ง่ายมากบอกเลยสู้ๆ fighting ด้วยนะคะอดทนและมุ่งอะไรลูกนะมุ่งมั่นต่อไปเลยต่อไปเลยสัมประสิทธิ์เท่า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 แต่เครื่องหมายต่างอ่าดูดีๆสัมประสิทธิ์เท่าแต่เครื่องหมายต่างสังเกตเห็น y ไหมเห็น y ไหมสัมประสิทธิ์หน้า y ตรงนี้เท่ากันแต่เครื่องหมายต่างกันเห็นไหมครับเลขหนึ่งทั้งคู่เลยหน้า y ที่ครูไฮไลท์หนึ่งทั้งคู่อาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะขอแค่มันเท่ากันแต่จุดสำคัญคือเครื่องหมายเป็นไงด้วยต่างเห็นไหมครับเครื่องหมายต่างตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบจำไว้ว่าแก้โดยบวกกันข้างบนแก้โดยลบข้างล่างแก้โดยการบวกกันลูกอ่าโอเคไหมเดี๋ยวครูแก้ให้หนูดูนะคะสู้ๆนะเห็นโจทย์ต้องแบ่งโจทย์ให้เป็นก่อนว่าเป็นประเภทไหนโอเคหนูดูครับลูกจริงๆพอใช้ความเข้าใจมันจะรู้เองว่าทำไมต้องเอามาบวกกันหนูดูครับถ้าเอามาบวกกันจะได้อะไรเกิดขึ้นเกิดขึ้นดูนะลูก สอง เอ็กซ์ รวม x สาม เอ็กซ์ บวก y ลบ y หายไปพอเอามาบวกมันหายไงตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบพอบวกกันปั๊บบวกตัดลบได้มันหายเลยหกบวกสาม เก้าจบครับย้ายสามไปหารเก้าครับ x ตอบสามโอเคไหม x ตอบสามสู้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 นะคะลูกก็เขียนตามนะครับเขียนตามคิดตามด้วยนะคะนี่เป็นสามรูปแบบที่เราจะได้เจอในการทำโจทย์ทำได้ครบทั้งสามรูปแบบหนูก็ทำคะแนนเรื่องนี้ได้แน่นอนลูก x เป็นสามให้หนูแทนสักสมการหนึ่งเลือกครับอ่ะสมมุติแทนหนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวก y ได้หก x เป็นสาม x เป็นสามดูนะ x เป็นสามโอเคแทนเลยปึ๊บหกเนาะสองคูณสามเป็นหก หกบวก y ได้หกย้ายหกไปลบที่หกครับ y เป็นศูนย์ตอบแล้วครับตอบแล้วครับตอบแล้วครับสรุป x y ที่เป็นคำตอบข้อนี้คือ x สาม y ศูนย์ครับได้คะแนนข้อนี้เรียบร้อยครับนะครับเกินครับ อธิบายด้วยลูกอธิบายด้วยนะคะลูก สู้ๆ fighting นะคะแล้วก็มุ่งอะไรด้วยลูกมุ่งมั่นนะคะเชิญครับอธิบายครับลูก เดี๋ยวก็จะดูแบบสุดท้ายกันนะคะก็ต้องมีสอนเนื้อหาด้วยเล็กน้อยนะคะอันไหนที่เป็นเนื้อหาต้องเรียนรู้ก็จะสอน ส่วนนี้สำคัญมาก ทักษะการคิดเลขมันคือสิ่งที่ใช้ตลอดเวลาในการทำเลขการแก้สมการเขาเรียกว่าสมการเชิงเส้นสองตัวแปรใช้ประจำใช้แทบจะทุกข้อในโจทย์เลขซึ่งหลายคนเนื้อหาเลขอะเข้าใจแล้วแต่ทำไม่ได้เพราะเหตุผลเดียวเลยคิดเลขไม่เป็นนะครับ พี่เจนมั่นใจว่าหลายคนก็จะเป็นหนึ่งในนั้นยังคิดส่วนนี้ไม่เป็นเรียนรู้สำคัญมากถ้าคิดจะเรียนต่อไปต้องใช้ อ่ะด่วนครับปึ๊บ อันต่อไปลูก ไม่มีอะไรเท่ากันเลยครับลูก อ่าไม่มีอะไรเท่ากันเลยก็ยังงงลูกนะครับลูก ไม่มีอะไรเท่ากันเลยก็ ก็ทำให้เท่าไง ไม่มีอะไรเท่าเลยก็ทำให้เท่า โดยคูณเลข นะคะโดยคูณเลขเข้าไป ทำให้เท่าโดยการคูณเลขหนูดูก่อนครับเงยหน้าดูจอนิดนึงเลยลูก อ่า อันนี้สำคัญส่วนใหญ่ได้ใช้อันนี้เพราะว่ามันยากนะครับโจทย์ก็ชอบบอกยากๆอันนี้อยู่ที่หนูเลยว่าหนูจะเลือกทำอะไรให้มันเท่ากัน มองสมการ เลือกทำอะไรให้เท่ากันดี เห็น y ไหม หนึ่ง เห็น y ไหม ลบสาม ครูเลือกทำ y ให้มันเท่ากันโดยการเอาสามคูณสมการที่หนึ่ง เพื่อดูนะดูนะสามคูณสมการที่หนึ่งเพื่ออะไรดูนะลูก สมการที่หนึ่งพอคูณสามเข้าไปสาม สองเป็น หก เอ็กซ์ สามคูณ y ก็ สาม y สามคูณห้าก็สิบห้าครูให้มันเป็นสมการที่สาม โอเคไหมครับ นี่เลยก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดเป็นนะคะหลายคนคิดเป็นแล้วก็รอนิดนึงนะครับครูต้องขอสอนเนื้อหานิดนึงสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เขาจะได้ทำได้ขึ้นมานะครับ สู้ๆ เสร็จปั๊บคูณเพื่อ อ่าที่ครูไฮไลท์เห็นดูครูไฮไลท์ไหมเริ่มเข้มแล้วเห็นที่ครูไฮไลท์ไหม มันกลับไปสู่ในกรณีซึ่งสัมประสิทธิ์หน้า y เท่ากันแล้ว แต่เครื่องหมายต่างกัน แก้โดยการบวกกันลูกสองบวกสาม คิดนะคิดนะ x บวก หก x เจ็ด x ลบ สาม y บวก สาม y ตัดกันหายไป ลบหนึ่งรวมสิบห้าได้สิบสี่ ย้ายเจ็ดไปหาร x ตอบสอง จะเสร็จแล้วครับ เชิญครับ อธิบายลูกนะคะ คิดตามด้วยนะ สู้ๆสู้ๆก็เหนื่อยนิดนะคะ เหนื่อยนิดแต่สู้ๆนะ เพียงแค่รู้เราจะทำได้ลูกนะคะ เหนื่อยนิดสู้แทบตายนะคะลูกอาทำไม่ได้แถมนั่งงงนะคะลูก <laughs> สู้ๆลูก x ได้สองแทนไปในหนึ่งแล้วกัน สอง x บวก y ได้ห้า x เป็นสอง เห็นไหมก็จะกลายเป็นสี่บวก y ได้ห้าย้ายข้างครับ ย้ายสี่เป็นลบห้า y ได้หนึ่งเรียบร้อยครับคำตอบสมการคือ x สอง y หนึ่งครับลูกนะคะก็ตอบเรียบร้อยเนี่ย x กับ y ตอบเรียบร้อยเนาะเนี่ยแหละก็คือการแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปรซึ่งเป็นรูปแบบซึ่งเด็กๆต้องคิดเป็นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างข้อสอบกันว่ามันออกอะไรยังไงนะครับสู้ๆลูก fighting นะคะเรียนกันนิดก่อนพิชิตโจทย์นะคะใจเย็นอย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูอืมเดี๋ยวครูจะดูข้อสอบแล้วเดี๋ยวนะดูไม่กี่ข้อ <laughs> ข้อเดียวที่อื่นก็มีแต่ว่าไม่ยากมากนะครับลูกที่เหลือก็จะเป็นเส้นตรงโอเคก็พยายามดูเวลาว่าทันไหมในคลิปนี้เอาครับดูข้อนี้ครับลูกเคยกินขนมปังไหมลูกนะคะก็อ่านโจทย์เล็กน้อยครับขนมปังลูกเกดนะคะชิ้นละแปดบาทไส้ครีมชิ้นละสิบสองอ่ามีเงินค่าขนมปังสองร้อยเก้าสิบหกตั้งสมการเลยสิดูนะดูนะ แปด เอ็กซ์ เนาะก็คือขนมปังลูกเกดอ่ะชิ้นละแปดบาทพี่เจตให้ x แทนจำนวนชิ้นจำนวนขนมปังลูกเกดส่วน y เนี่ยแทนจำนวนขนมปังไส้ครีมก็เลยตั้งสมการได้เป็น แปด เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย รวมกันได้ สองร้อยเก้าสิบหก สมการที่หนึ่งเห็นไหมเห็นไหมคิดตามนะคะคิดตามนะคะเข้าใจหรือเปล่าเอาใหม่นะเงินน่ะเงินมีซื้อทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบหกบาทลูกเกดชิ้นละแปดบาทซื้อ x ชิ้นก็แปดคูณ x แปดคูณ x ก็เป็นเงินที่ใช้ในการซื้อขนมปังลูกเกดขนมปังไส้ครีมก็ชิ้นละสิบสองบาทซื้อ y ชิ้นไงเงินที่ใช้ซื้อก็สิบสองคูณ y รวมกันต้องได้เงินทั้งหมด โอเคนะคะลูกคิดตามสู้ๆ อ่านโจทย์ต่ออ่านโจทย์ต่อเราจะได้สมการเพิ่มลูก เขาบอกว่าจำนวนขนมปังลูกเกดมากกว่าครีมสองชิ้น เกดคือ x มากกว่าคือลบครีมปรากฏว่าได้กี่ชิ้นครับสองชิ้นครับนี่สมการที่สองลูก แค่นั้นครับแก้สมการเขาถามจำนวนขนมปังไส้ครีมคือโจทย์หา y ครับว่าได้เท่าไหร่เชิญครับ เดี๋ยวเรามานั่งแก้สมการกันก็จะได้คำตอบข้อนี้ไม่ยาก fighting นะคะสู้ๆด้วย อดทนเดี๋ยวมานั่งแก้กัน อ่าเร่งมือในการเขียนเลยสู้ๆสู้ๆนะคะ ง่ายๆง่ายๆเบาๆครูเอาสิบสองคูณสมการที่สอง เล็งเพราะจะทำสัมประสิทธิ์หน้า y ให้เท่ากัน สิบสอง x ลบ สิบสอง y เอาสิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่เป็นสมการที่สาม ค่อยๆเขียนครับลูก โอเคไหมคือแก้สมการเป็นก็จะง่ายนะครับสู้ๆสู้ๆสู้ๆ ครูเอาหนึ่งบวกสาม อ่า แปด x รวม สิบสอง x ยี่สิบ x บวก สิบสอง y ลบ สิบสอง y หายไปเลยนะคะ สองร้อยเก้าสิบหกบวกยี่สิบสี่ก็กลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ สามร้อยยี่สิบ ย้ายยี่สิบไปหารสามร้อยยี่สิบ x ได้สิบหกครับนะคะ x ได้สิบหก เนาะแต่ว่ามันไม่ได้ถาม x ครับไม่ได้ถาม x หา y ครับลูกโจทย์ถาม y ครับลูก โจทย์ถาม y นะคะ หนูน่าจะตอบได้ครับเงยหน้าดูสมการนี้ลูกครูแทนในนี้ง่ายดี x เป็นสิบหก สิบหกลบ y ได้สองแสดงว่า y ต้องได้อะไรครับสิบสี่ นะคะตอบช้อยข้อ หนึ่งได้คะแนนนะคะนี่เลยนะครับก็สำหรับเนื้อหาการแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปรเป็นเบสิกที่หนูต้องคิดเป็นนะคะ สู้ๆ fighting อดทน มุ่งมั่นครับ ไปต่อได้อีกเรื่องครับในคลิปนี้ยังเวลาเหลืออยู่นะคะอ่ามานี่ดูนี่เลย สมการเชิงเส้น นี่เลยสู้ๆ สมการเชิงเส้น อ่ะมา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 ดูเลยดูเลยดูเลย สมการเชิงเส้นง่ายๆก็คือสมการเส้นตรงนั่นเองลูก ชื่อทางการคือเชิงเส้นนะคะ ก็ชื่อชาวบ้านชาวบ้านก็คือเส้นตรง นี้เลยครับมันจะอยู่ในรูปนี้ครับลูก ax บวก by เท่ากับ c ครับ ax บวก by เท่ากับ c เช่น เช่น สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ หก ก็เป็นสมการเชิงเส้น โอเคไหมหรืออะไรก็ได้ลูก x บวก y เท่ากับ สิบสอง ก็ได้ก็เป็นเชิงเส้น อะไรก็ได้ครับอยู่ในรูปนี้ตัวเลขคูณ x รวมตัวเลขคูณ y อ่ะประมาณนี้ ax บวก by เท่ากับ c เห็นแบบนี้เห็นแบบนี้ถ้าวาดรูปมันเป็นสมการเส้นตรงอ่ะสู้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 อดทนลูก หลักๆคือเรียนเรื่องกราฟนะครับมันเป็นเรื่องกราฟ เห็นเรื่องกราฟหลักๆก็คือต้องวาดให้เป็นนั่นแหละนะคะเห็นสมการปั๊บหนูต้องวาดกราฟเป็นนะคะอันแรกครับวิธีวาดกราฟครับหาจุดตัดแกน x ลูกจุดตัดแกน x ทำโดยการแทน y เป็นศูนย์ลูกจุดตัดแกน x ท่องไว้อยากจะวาดกราฟแล้วได้จุดตัดแกน x แทน y เป็นศูนย์อ่าต่อไปจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y คล้ายกันคล้ายกันแทน x เป็นศูนย์นั่นเองนะคะลูกจุดตัดแกน x แทน y เป็นศูนย์จุดตัดแกน y แทน x เป็นศูนย์เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูดูนี่เลยข้อนี้ O เน็ต หกสามข้อนี้เดี๋ยวครูวาดกราฟให้ดูหลักๆคือวาดกราฟได้หนูได้คะแนนแล้วบอกเลยนะคะลูกไม่ยากนะคะลูกสู้ๆสู้ๆ fighting อ่าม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 าเขียนด่วนเขียนด่วนความยากของหัวข้อนี้คือการจำเล็กน้อยจำรูปสมการระดับแรกเลยเนี่ยจำข้างบนเนี่ยจำให้ได้อ่ามาวาดรูปกัน โอเน็ต หกสามให้วาดกราฟรูปนี้ดูพฤติกรรมการวาดกราฟนะลูกอันดับแรกหาจุดตัดแกน x อ่าจุดตัดแกน x จำไว้ y เป็นศูนย์นะคะ y เป็นศูนย์ก็ต้องเอาสมการนี้มาแทน y เป็นศูนย์ลูกดูนะลูกแทน y เป็นศูนย์ สองคูณศูนย์ลบสามคูณ x เท่ากับสิบสองก็จะกลายเป็นศูนย์ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับสิบสองมีเลขลบสามคูณอยู่กับ x ย้ายไปหารที่สิบสองได้ลบสี่จุดตัดแกน x ต่อไปจุดนี้ลูก x เป็นลบสี่ x เป็นลบสี่เพราะหนูได้ x เป็นลบสี่เห็นว่าอยู่ข้างหูครู y เป็นศูนย์อ่าเขียนก่อนเลยครับนี่คือจุดตัดแกน x ลูกเดี๋ยวเราค่อยไปวาดกราฟให้หนูดูโอเคไหมลูกเขียนก่อนนะคะเขียนก่อนนะคะลูกนี่คือพฤติกรรมการหาจุดตัดแกน x ง่ายๆท่องไว้จุดตัดแกน x แทน y เป็นศูนย์โอเคไหมเดี๋ยวเราไปพลอตกันแล้ววาดรูปกราฟ เรื่องกราฟคือสิ่งที่ เอ่อรุ่นพี่เขาเรียนหลายๆคนเขาเกลียดเรื่องกราฟเพราะว่าต้องต้องต้องจำกราฟหลายอย่างนะครับลูกเพราะถ้าไม่จำเราก็ต้องมีเครื่องคิดเลขในการพลอตโอเคไหมใส่สมการมันพลอตให้เราอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องคิดเลขเราก็ต้องจำเล็กน้อย อ่ะมาด่วนชื่อจุดตัดแกน x หาละ ต่อไปรูปเดิมครูจะหาจุดตัดแกน y ลูก อ่ามาดู จุดตัด แกน y ง่ายๆแทน x เป็นศูนย์ลูกสมการเดียวกันลูก สอง วาย ลบ สามแทน x เป็นศูนย์เนี่ยแทน x เป็นศูนย์ เท่ากับสิบสอง สอง วาย ลบศูนย์เท่ากับสิบสองปรากฏว่าย้ายสองไปหารสิบสองแก้ได้ y เป็นหกครับ จุดตัดแกน y คือ x เป็นศูนย์ลูก y เป็นหก เห็นไหมได้ y เป็นหก x เป็นศูนย์ อ่าเดี๋ยวเรามาวาดรูปกราฟกัน สองจุดนี้คือส่วนสำคัญในการเอามันมาวาดรูปกราฟลูก อยากจะวาดเส้นตรงได้ก็ต้องหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y ได้เป็นลูก โอเคไหมค่อยๆอธิบายใจเย็นๆใจร่มๆเดี๋ยวครูมาวาดกราฟตามแกนนี้ให้ดู อ่าตอนนี้เป็นข้อสอบปีหกสาม แต่ครูตัดมาแค่ให้เห็นแค่สิ่งที่โจทย์ถามเลยนะคะ เดี๋ยวมาวาดรูปกราฟกันครับก็จะรู้ว่าเป็นรูปอะไรโอเคไหมลูกเร็วสู้ๆ fighting นะคะ อดทนเลยลูก เดี๋ยวมาพลอตกราฟกัน ก็จะได้รูปกราฟสวยงาม วิธีการวาดกราฟเนี่ยให้หนูเอาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y มาเขียนก่อน ลบสี่ ศูนย์ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ ศูนย์ หก x เป็นศูนย์ y เป็นหกอยู่ตรงนี้ ศูนย์ หก โอเคไหมครับ ลากเส้นเชื่อมลูกปึ๊บ อ่าพอเพราะจุดปั๊บลากเส้นเชื่อมสองจุดนั้นหนูจะได้หน้าตาสมการเส้นตรงมาหนึ่งเส้นนะครับก็ตอบเรียบร้อยนี่คือกราฟดังกล่าวนะครับลูก เห็นสมการหัวใจสำคัญคือต้องวาดกราฟเป็น ทุกครั้งที่เห็นสมการหนูต้องหาจุดตัดแกน x เออกับจุดตัดแกน y พอได้มาปั๊บมาพลอตแล้วลากเชื่อมหนูจะได้รูปเส้นตรงมาหนึ่งเส้นครับ สู้ๆลูก อ่า fighting เลย fighting เลยนะครับลูกนี้เลยรีบจดเลยครับเดี๋ยวเราจะดูข้อควรทราบต่อไปแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูโจทย์นะครูขอดูแป๊บนึง อ่าเบาๆมีข้อเดียว สู้ๆลูกวาดรูปด่วน เรื่องนี้ไม่หนักหัวมากนะคะ จริงๆหนักมาก <laughs> โอเคไหมแต่ก็ต้องพูดเชิงจิตวิทยาให้เรารู้สึกว่าง่าย อ่ามาต่อไปต่อไปต่อไปปึ๊บ หัวใจต่อไปที่หนูต้องคิดเป็นคือความชันลูก เส้นตรงมันคือเส้นที่วาดได้หลายแบบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ โอเคไหมครับ จะรู้ว่าวาดแบบไหนดูตามสมการมันบอกได้ครับ หนูต้องหาตัวนี้เป็นครับ ความชัน ความชันแทนด้วย m m แทนความชันภาษาอังกฤษคือ slope หาจากสูตรนี้ครับ ลบ a ส่วน b ลูก ความชันหาได้จากสูตรลบ a ส่วน b ให้หนูจำเป็นลบสัมประสิทธิ์หน้า x ส่วนหน้า y อ่าเขียนสูตรก่อนเลยนะคะเนี่ย อันนี้ต้องจำนี้เป็นสูตรใช้ถึงมปลาย มปลายขึ้นไปมสี่ต้องใช้เลยนะครับสูตรนี้ เห็นเส้นตรงต้องรู้ความชันได้นะคะ รู้เพื่อ ถ้าความชันเป็นบวกก็เป็นเส้นแรก ถ้าความชันออกมาติดลบก็จะวาดเส้นแบบนี้ ถ้าความชันเป็นศูนย์ก็จะวาดแบบนี้ ถ้าความชันหาค่าไม่ได้เขาเรียกว่า infinity ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหมจำสูตรนะ ความชันคือลบหน้า x ส่วนหน้า y ลบ a ส่วน b นั่นเอง นี่เลยเป็นสูตรที่ต้องท่องนะคะด่วนเลย เขียนด่วน เดี๋ยวไปดูข้อสอบไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อืม ตั้งใจนะ อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวนะ อ่า นี้ อันนี้ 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 นี้ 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 เส้นตรงผ่านสองจุด เมื่อกี้ใครจดไม่ทันหนู stop ไว้ โอเคไหมลูก เส้นตรงผ่านสองจุด อ่า ก็ถ้ามีเส้นตรง แล้วบอกจุดผ่านมาสองจุดคือ A กับ B C กับ D หนูก็ต้องจำสูตรหาความชันอีกแล้วครับลูก ความชันเส้นตรงหาจากสูตรนี้ เขาจำว่า เดลต้า y หาร เดลต้า x ง่ายๆคือเอา y ลบกัน หารด้วย x ลบกัน ดูตามตัวเลขดูตามนี่ครับลูกหนูดูดูดูจอก่อนลูก y ลบกันคือตรงนี้เอา d ลบ b เอาพิกัด y ลบกันเห็นไหมลูก d ลบ b หารด้วย c ลบ a c ลบ a อ่ะเขียนครับลูก นี่คือสูตรสำคัญในการหาความชัน เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราอยากจะรู้ว่าเส้นตรงมันวาดยังไง เอาไว้รู้ว่าเส้นตรงมันชันมากชันน้อยนั้นเป็นส่วนสำคัญ โอเคไหมลูก อันนี้เป็นตัวแปรสำคัญในการเรียนเลขเลยนะครับลูก ก็ความชันนะครับ slope delta y ส่วน delta x y ลบกันหาร x ลบกัน ก็เป็นสูตรที่ให้หนูเอาไปท่องจำนะครับ นิดเดียวสู้ๆอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวฟืบ เส้นขนาน เส้นตรงขนานกันลูก อ่าสมมุติเส้นแรกความชัน เอ็ม หนึ่ง เส้นที่สองความชัน เอ็ม สอง จำไว้นะถ้าเส้นขนานกันแสดงว่าความชันต้องเท่ากันลูกมันต้องชันเท่ากันถึงขนานกัน เอ็ม หนึ่ง ต้องเท่ากับ เอ็ม สอง เห็นเส้นไหนชันเท่ากันแสดงว่ามันขนานกัน อ่า เส้นตั้งฉาก อันนี้เป็นความรู้ม.ปลาย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง วิธีการรู้ว่าเส้นตั้งตั้งฉากกันหรือเปล่าทำแบบนี้ครับลูก ถ้าเกิดความชันมันคูณกันต้องทดลองเอาความชันมาคูณกันถ้าคูณกันได้ลบหนึ่งแสดงว่ามันตั้งฉากกันลูก นี่เลย เป็นสูตรที่นักคณิตศาสตร์เขาคิดมาให้เราได้เรียนรู้กันนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูโจทย์ว่าทำเยี่ยงไร เขียนเลยนะคะลูก stop ไปนะถ้าจดไม่ทันหนู stop ไปนะลูกสู้ๆอดทน fighting มุ่งมั่นตั้งใจ เร็ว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  เดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปแล้วล่ะชิป stop ไปนะมา จบคลิปนี้ที่ข้อนี้นะครับเบาๆสบายๆชิวๆนะครับแล้วคิวๆนะครับ มาดูกันเลยครับปึ๊บ L ผ่านจุดสองจุดนี้ เขาถามว่ามันขนานกับเส้นตรงใด ก็ วาดรูปนิดนึง จุดหนึ่งสอง โอเคไหมหนึ่งสองกับลบหนึ่งสาม ครูพอดนิดนึง หนึ่งสองจุดนี้ ลบหนึ่งสามจุดนี้ แสดงว่าเส้นตรงดังกล่าวก็ต้องเป็นเส้นนี้ อ่านี่เลยนี่คือเส้นตรงดังกล่าว ครูขยับนิดนึง อ่าได้ละ <laughs> ได้ละ สู้ๆ ก็วาดรูปมาก่อนในในความเป็นจริงเวลาเจอโจทย์ถ้าเข้าใจมากๆไม่ต้องวาดรูปก็ได้โอเคไหมลูก แต่นี่ครูวาดเพื่อให้หนูเห็นภาพนี่แกน x แกน y เขาบอกว่า L เส้นตรงนี้ชื่อ L ผ่านสองจุดนี้ ครูขออนุญาตหาความชันเส้นตรง L ก่อนลูก บอกจุดผ่านสองจุดหาความชันเลยเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ท่องไว้ y ลบกันหาร x ลบกันหนูดูจอก่อนลูก y คือสามลบสอง สามลบสอง หาร x ลบกันครับลบหนึ่ง ลบหนึ่งแล้วลบกับตัวเลขนี้ลบกันหนึ่ง เห็นไหมเอา y ลบกันหาร x ลบกัน เขียนเลยลูก ครูขอคิดเลขไว้ก่อน หนึ่งส่วนลบสอง อ่า หรือจะเขียนเป็นลบหนึ่งส่วนสองก็ได้ความหมายเดียวกันลูก นะคะ นี่เลยนี่เป็นความชันเส้นตรงอะไรครับเออเส้นตรง L นะคะลูกเป็นความชันเส้นตรง L นั่นเองนะคะ ได้ความชันเส้นตรง L มาแล้วสู้ๆสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวต้องคิดต่อ นะคะ เขาถามว่าข้อใดสมการในข้อใดที่ขนานกับ L ขนานกันก็ขีดคำนี้แสดงว่าความชันต้องเท่ากัน ขนานกันความชันเท่ากัน หนูแค่ดูช้อยว่าความชันเส้นตรงช้อยไหนที่มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองหนูตอบช้อยนั้น ซึ่งต้องรู้สูตรนี้ ที่เราจดไป สมการเส้นตรงความชันหาได้จากสูตรลบ a ส่วน b ลบตัวเลขหน้า x ส่วนหน้า y ลูก ถ้าข้อไหนได้ลบหนึ่งส่วนสองหนูกาช้อยนั้นได้เลย หาครับนะครับหาเลยลูก หามาดูว่าตอบช้อยไหนเดี๋ยวเราจะกาแล้วได้คำตอบข้อนี้กันละนะคะสู้ๆ ข้อไหนข้อไหนหาเลยหาเลยด่วนๆ อ่าถูกต้องตอบช้อยหนึ่งครับลูกนะครับความชันช้อยหนึ่งคือเท่านี้ ลบ ตัวเลขหน้า x คือหนึ่ง ส่วนตัวเลขหน้า y คือสองลูก นะครับช้อยนี้เป็นช้อยเดียวที่ความชันเป็นลบหนึ่งส่วนสองครับช้อยอื่นไม่ใช่นะคะลูก ได้คะแนน เสร็จครับสำหรับโจทย์ part นี้ ฮารุโหดฮารุหันนะคะลูกแต่ว่าก็เป็นการเรียนให้ครบทุกเรื่องนะคะลูกภายในเวลาที่อันสั้นนะครับ ทบทวนบ่อยๆนะคะถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้บ่อยๆก็มาดูทวนบ่อยๆบางทีการเรียนเลข ต่อให้เก่งมากมันเจอโจทย์เลขมันทำไม่ได้ทุกข้อพี่เจตเป็นอดีตนักเรียนสวน เวลาเจอโจทย์เลขบางทีเจอข้อยากมันไม่ใช่เจอปั๊บแล้วคิดออกเลยแต่เรามาดูซ้ำมาคิดบ่อยๆการคิดบ่อยๆมันทำให้เราเก่งขึ้น ข้อหนึ่งบางทีใช้เวลาเป็นเดือนหรืออาจจะคิดไม่ออกเลยก็ได้ข้อนั้นนึกออกไหมลูกก็อย่าท้อการได้ฝึกคิดมันทำให้สมองหนูได้ทำงานหนูจะเก่งขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมลูก สู้ๆเดี๋ยวเราเจอกันบทต่อไปลูก